ครับก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะครับ ครั้งที่สามสิบสี่นะครับผมวันที่ห้ากุมภาพันธ์นาย Sarawin Kasinlerd บวรลำดับที่หนึ่งสองหนึ่งนะครับผม บัดนี้วันที่ห้ากุมภาพันธ์เป็นวันที่สามสิบสี่ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคถังสักเคกาเมจรุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจคาเมตรุวนาคาหเนเคหวัตถุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาชลธราวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวาจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาสองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สามกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่นมกาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าไตรสรณคมนาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา เจ็ดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารกาธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเอเทวานังเอตัทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารกาธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อรโคตาเทวตาเสธาปินามะภรวาปุริโสสมิงชิตังวาพาหังปสาลิยะปสาลิตังวาพาหังสมิงชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปัตระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคาเหตวะอิทิริยานิลาคันติปันทิตาติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหจามเนจาเตจรันติสุทาวิมาลาจขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาโคภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภาษาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหัง เอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังธามานิกฤตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังนมสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกัมมนุกัสสามิ ยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนสาสุทาวิปัสสนนาวาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวากวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนัง อัปปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสาตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอัปปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอาหุงตัญจสพังอภิญญะววคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขา ภูมากาปิลาวัฏวาอิทิมันโตยุทุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายคานนตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานนตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายคานนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาไขโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาไขโกโสปะคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตตระโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชารยสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวิรณวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติยะนาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทละมานาอัทังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสธามายากุเตนถุเวเกนถุวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกามเสโถจะนิคุนุคันถุนิคันถุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธปาสหราชภิ โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสัตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาสตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนะคราเชสหสาหารันติทิปาทิชาปักขีวิสุทธจักคูเฮเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตรสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสวัสเสเตอิหิมันโตยสัจจิสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิตติสุจิตจะปหารโทนมุจีสหพระสตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสัมมโยธานิพัตตันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพนะละวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสังปูเทวาชลามขีสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิกทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะนตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาทธามตาหารัคชามิสกาจยัสสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะนตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตตกาจยัสสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะนตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนะนตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสริสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคาตินะมนาสวังทะเกโคคตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังพมาปรมโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจาโสบาคาสมิติงวนังสหสะพมโลกานังสมหาพมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสพุทธเสฏฐอิสลาอาหูปเจกะวัสวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมมะเก มารเสนาอภิกามิปันสกันทสมันทิยังเอถาคันธะพันธะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันทเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจะสลังกตวนะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวนะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานัสภิกขโวเตจะอาตัปปะมัคคลุงสุตตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปากามงเนสางโลมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคมาพยาติตายสติโนมทันติสหบุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ แปดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกทายเยอตตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปัปปาชิเตนะนะเสวิตพายโยจยังกาเมสุกามาสุขาลนิกานุโยโคหิโนคโมโปตุชนิโกอนัริโยอนันทสันหิโตโยจยังอันตกิลมัฏฐานุโยโคหุโขอนัริโยอนันทสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุภูอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิยหิสัมปโยโคทุกโขปิยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตา ตตตตตาพินันทินีสยทีทางกรรมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโท จาโคปตินิสักโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสทีทังสมาธิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิตังโขปนิถังทุกขังอริยสัจจังปริเยตันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิ ตังโขปนิถังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิ อิทังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิตังโขปนิถังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิตังโขปนิถังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจังปหินติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโก อุทปฏิตังโขมนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจัง สัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเว ปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิตังโขปนิถังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังสัพพเวตพันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิตังโขปนิถังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอารโกอุทปฏิยาวะกิวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอมหันติปารวตังทวาทัสสะกลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสัทเทวเกโลเกสัมมาระเกสัพพมะเกสัสสมณพามานิยาปชายะสัทเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวตังทวารสากลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัตาหังภิกขเวสัทเทวเกโลเกสัมมาระเก สัพพมะเกสัสสมณพามานิยาปชายะสัทเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปฏิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตติธานิปุณพโวติอิทมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยาลกนัสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกฏัญญสวิรชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปฏิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพตังนิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธรรมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังอัปปวัติตังอัปปติวัติยังสัมมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิภูมานังเทวานังสัทธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวัสวตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรณิมิตวัสวตีนังเทวาสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมปะควตาพรณสยังอิสิปตเนมิคทเยนุตลังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสัมมเนนะวาพามเนนะวา เทเวนะวามาเรนะวาภมุนาวาเกนจิวาโลกัสมิติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวพมโลกาสักโทอัปภุคคจิ อายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ กาพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาริทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิทิตโพวิโยหีติ สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติถังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสโปคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีอันกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธรรมเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสเพโลคาวุปัสเมนตุเต สิบสามชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสลาสิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลหันทเยเมอนุโถสลีปโรยทักขิเนโกนัญโยปิติภาคสมิงโมคคาลโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหัง อสุอนันทลาหุลากัสโปจะมหานาโมอุปสุงอมโสตเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะปังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวารโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิฐาสีคุณาโกโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลินทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานลเตติลกามะมะ เสสาเสติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาเสติมหาเทลาชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตกัง ทัชขังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขนโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสตปการะลังกตาวตปิตาชิสัญชาตาพาหรัชตุปัทวาอสิสาวินัยกันตุ อนันตชินะเตยสาวัสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัจจหิเวหันตังมหีเตเลสทาปริตุงมังสพเพเตมหาปริสาสภา อิจิวะมันโตสุกโตสุลักโขชินานุภาเวนะทิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะทิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะทิตันตะระโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชนะปัญจเลติ สิบสี่พาหุงมหากาพาหุงสหัสมะพินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตะโครัสเสนมาลังธนาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานิ มาลาติเลกัมมะพิยุชิสัพพรติงโคลัมปนาละวะกัมมะขมัทถะยะขังคติโททันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทวกิจกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานิ อุกิตขะขมติหัตสุธารุนันตังทาวติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานิกตวนะกัตมุทลังอิวะคัพพินียาจินจายะทุถะวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวัฏาพิโลปีตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานินันโทปนันทัพผู้ชขังวิพุทธังมหิถิงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปัตเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานิทุกขหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตหัตถังพมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพรตุเตชะมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตคาทโยวัจโนทินาทิเนสนเตมตันหีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิกเมยันอโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเรนะสัจวัเทนะโหนตุเตชะมังคลัง ชิอันโตพุริยามูเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุชมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจัสวิถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทักขินังปัทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปัทักขินา ปัทักขินานิกตวนะละพันตเถปัทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสเถภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสเถภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเถภวันตุเต สิบห้าปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุภูชิตาโสถิงกโลนเตถวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจัพพิกโวสารามิกาจัตทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจัตเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรัคตุสัทธโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธเมอริยปเวทิเต ปัสนาโหนตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเนธรรมาทลังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตนังสมิทธังเมตุเมทนิงมาตาปิตาอัจฉังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังลักขันตุสัพพทาสิบหกเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจานิทุกขาพยปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาโหนตุสัมเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตากตาสิบเจ็ดสมังคลคาถาโหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอาหันตนาจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอาหันตนาจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอรหันตนาจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอาหันตนาจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอรหันตนาจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอาหันตนาจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอรหันตนันจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอรหันตนันจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกรันจะยังพลังอรหันตนันจัตเตชนะละขังพทามิสัพพโส ด้วยภาพแห่งสัจจะที่ฐานด้วยภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยกัสสยบทสวดมนต์และพระสูตรพระปริตและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ขอโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีและยอดเศรษฐีเหรียญแม่ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จะส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงขอพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะอุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติปริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยเจริญพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเทอญ